ไล่พี่น้องผมเนี่ยมันไม่ได้ห้อยมันเบิ่งห้อยรถบาตุนกาไลา่ปาดไข่เต๋บุเจ็บปาดขนาดค่อยขี้เลยค่อยสุดๆฮอยเบรงฮอยรถมันไล่ไปล่มเองบาตุนกาเพื่อนเมื่อเต็มทั้งลังเลยขี้เต็มเต็มทั้งลังเลยทางเสินบักใหญ่เที่ยวได้หอมเดียว สบายดีพี่น้องการสบายดีเอฟซีทุกทุกถานที่เขามาชมสองต้นกายน่าแสงเดอ้อเมื่อกี้เขาพบก,กับต้นกายเลยพี่น้อง <c oughs> ตอนนี้ต้นกายกำลังสิไปบรร,ารบาย,กา,ยรรกา,รากาศการสิไปอันก่อนสิไปบรรยากาศเท่ากันทีได้ไปเอาไปบูซาอาหวานก่อนเพราะวฮาวสิบบูซาไปบูซาเอาหวานเอาหัวหวานเมื่อน้องค้ำเนาะ เ้าก็สิบูชาอาวานก่อนหลักจังในเมืองบรรยากาศเ้ออกาก็สิถือโอกาสถือโอกาสอันเอาเบียร์บักพาวไปส่งไอ้น้องดำเลยเพราะว่าน้นองดำนะมันเไยวะบอกบูถึงอันเอฟซี FC ของน้องดำเนาะเพิน่นทักมาหาบาตุนกาเพิ่นเห็นบาตุนกาขายเบียร์บักพาวเนาะบาตุนกากะ บอลตุนกาขับเบียร์พลาเลยอันเพิ่นเห็นคลิปของบอลตุนกาอันเบียรผ้าไปส่งนะบาลตุนกาขาบเบียรผ้าเนาะเพื่อนก็เพื่อนหินในคลิปเพื่อนก็เลยหูว่าบาลตุนกาขาบเบียรผ้าเพื่อนก็ทักมาหาบาลตุนกาว่าอันเพื่อนก็ทักมาหาบาลตุนกามาซื้อเบียร์พลาบอตุนกาแล้วก็พาไปน้องดำเนาะไม่บาลตุนกาเอาไปส่งให้น้องดำเอาวันนี้เขาก็ บรรยากาศก็ดีแน่ก็บคืมพ้นมันก็บวแดดมันได้ก็สิถือโอกาสเอาหวานเมื่อทรงแล้วก็เบียร์าไปื่ทรงน้องดำเลยเท่ากับผาเมื่อพามาแหละเพราะว่าเขามีเบียร์กูพี่แน่เท่ากับผามาเทพื้นเท่านี้ทั้งล่างยังบมทันทีเลยวันที่เท่โมเดิร์เที่ไร้เบียพี่น้องเยวันนี้เท่ากับวันนี้มันก็เป็นวันค้านเลยมันก็บปิ้น ใมื่อวันค้านเลยเข้ามาไปบูซาอาวานเขาจะว่าให้มันบูซาอาวาันค้านืัอนี้ก็เป็นวันค้านหนองบาตุนกาเลยไปบูซาอาวานเลยกะทรงเปน้องคํำเดินทางจากนีไปก็ประมาณต้องเอาถึงกิโลดอกสามสิบกิโลพุ่นหละว่าอันควมมันควมไก่ก็สามสิบกิโลวันนี้ การเดินทางนะค้มซานคขมซานคือหม,อมชั่วโมงเพราะวา่ามันทางมันลำบากมันขี้ตุ่มมันคุ้มโอ้ยลายลำบากเงเท่าวศิไปบ้านน้องดําเลยเนาะไปส่งไปช่วง,งหวานที่น้องคํำแล้วกไปบ,บ้านน้องดําเลยไปสอนวิธีปลูกให้เพือพ่อนพ่อว่าสิปลูกแบบใดแบบใดท้า็สิไปสอนวิธีปลูกให้เพื่นอนท่าวศิษย์ เฮากับเาเมือม่อเผามาเนาะเฮากับผามเมื่อทร่งเบี้ยวเผาทร่งหวานซ่งย่างแล้วก็เฮากับเผากลับมาเตรียมสิเทพ,พื้นเพราะว่าตอนนี้มันก็สิเพนมันสิที่อย่างเลยสิบโมงเลยเพื่อ,อาบานไปทร่งเพื่อกลับมาอะจะเป็นช่วงเที่ยงมากขันพตูตรงข้ามก็กัสิบ,บุญเฮตุอีกพังเบิง ปาดครับด้วยดิเช็ดเชิดชิด,ชด,ชดไล์พี่น้องผมเนี่ยมันไม่ได้ห้อยมันมึงห้อยรถบาตตุนกาไล์ปาดไข่แต่บเจ็บมันลื่นมันมืนเนี่ย,ยมันมันพลาดโอ้ย เบิ่งเริ่มพี่น้องเลยผู้รถบรรทุนกาอะไรแล้วเสื้อที่ซองพี่น้องเนี่ยผมเบิ่งหอยพลาดเบิ่งหอยมลืดปาดขนาดค่อยขี้เด้นี่อยสุดๆฮอนเบรียงฮอดรถมันไล่ไปล่มอีกรถบรุนกาเปื่อนมดเต็มทั้ง่างเลยขีดตมเต็มทั้ง่างเลย ต่อไปบาตุนกาก็าจะจีนี่ยุดคลิปซะก่อนเพราะว่าถ้ามันเปื่อนมาตุนกาสิบุริทายเลยบนนั้เปื่อนแหง้งจีบุริทายเบิงเพราะว่าขับรถมือเดียวรถล่มเลยบางกรีรถล่มสองเทือเลยลมแล้วลมอีกถ้าเปื่อนแห้งกันเฝขนตก ตอนนี้มาต้นกากรับมาทั้งหนาค 9, okay? าา 9, ื้เก่าพี่น้องกยมาทังเก่าอีกเลยมือกอนก็มาทาั้งนีมือหนีก็มาทาังนีมาทางเก่าเพราะว่าเพราะว่าไปตามทางนะไปตามทางนะถ้ามันเปื่อยมันมืนแห้งอะไรรับมาทาังให้หน้าใครกลัวรับมาทาังให้หน้าน่ะดีกลัวกันอีก มันก็เพื่อนเป็นบางบนอนมันก็บมืไไดมืดมไล่เปื่อกกตามทางนะําเพื่อนแห้งอะไรขี่รถไปดีๆนี่รถมิเตอไล่ลงขอบทางไปตามทางมาทางใครรัดมาทัรัดมาทางให้หน้าใครเนรัดมาทางให้หน้าดีกาไปตามทางอีก ลัดทงขี่รถลัดทงพี่โน้อยอุยอ้ยเกือเป็นรถล่มหมื่นแท้นี่พี่โนโอ้องอันนี้คือวานอันนี้วานบาตุนกามามรียบร้อย นี่หวานที่บ้าตุนกาเสียเมือ่อยน้องคำบ้าตุนกาไปบูซาเอาบ้าตุนกากถือเทียนแล้วก็ดอกไม้มาบูซา,าหวานมวยน้องคำไปกันเลย พี่นุ้ยแห้งกับเปืือนบ้านนี่คือเปืือนแท้คิดว่าสิบบเปืือนแห้งปานนี้บ้านแห้งกับเปืือนโอ้ยหมื่นแท้โอ้ยลำบากแห้งอะไร บ่ายโมงแล้วพี่น้องกำลังหอดบ่ายโมงเบิ่อ,อเดอ้อพี่น้องคนทางบริสบายเลยคนทางคนทางทางมันบริสบายคือท่านผู้สมคิด เพื่อสิไปฮอดโอ้ยทางลำบากขนาะดทางส้นบักในี่เที่ยวได้หอมเดียวบัืกี้นี่เข้าอาวานไปส่งยูบานนองค้ำเนาะเข้าส่งหวานย,นยูบานบนองค้ำเรียบร้อยแล้วตอนนี้เข้าสิไปบ้าน เฮาสิไปบ้านน้องดำต่อเลยบ่ฮูว่าน้องดำสชิยูเฮือนหรือบ่อยูนาะเฮาก็บ,บ่บู้บแน่ใจไัลุนไปส้มกันว่าน้องดำอยู่บ้านหรือบอ่อเฮากระเจวต้นมะพร้าวไปส้งน้องดำเนาะกำลังฉลองบ้านน้องดำแล้วนี่โบกไก่แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นบ้าต้ลกาน ไปขอเฮือนน้องคำมาตุนกาบรไทยทายคลิปมาแอดคลิปตอนวันน้องคำมาตุนกาก่าหวานช่วงน้องคำเรียบร้อยแตนน่ว่าบริอัดคลิปให้เบิง้งตอนนี้กำลังชอดบ,บ้านน้องดำ พี่น้องตอนนี้เราก็มางอดบ้านนองดำแล้วนองดำบ่อยู่ยนเนี่เนาะนี่เ่าเสียบีกพามาส่งนองดำาบ้านนองดำบ่อยู่ใช่ยูเด็นน้องยอดอมาขอดด้ได้มาขอดกับ่อยู่มาติดใช้ภักมาติดใช้เอาซีดาเอาซีดาร์นี่ปลาล้ง <laughs> นี่น้องยังว่านี่น่ะล,ลืมซื้อเพื่อนน้นองเองินองอน้นองเอิง สวัสดีปาลุงเน่เอ,อ้พิ่นอายกล่องเ <c oughs> พิ่นบุจีบาตุนกนะพิน่นบ่ค่อยได้เห็นกันดิช่วงทำหน้าก็เห็นกันอยู่เพิ่นบุจีดอกอออน,น้องอื่นเอ้พิ่นอายเพิ่นอายบาตุนกะไปปลุกที่เสาบะเบี้ยบอกพายมาส่งน,น้องดำน้องดำพอยู่สะมาสิพ้กับนองดำไม่เบียกพ,พายพายุสะมีพาย,ยุจะโคนบอก ดูที่ช้อนี้บอ่ช้อนวิธีปลูกเลยปลูกเลยฮะเฮ้ยชอนวิธีปลูกเวิ้งสอนวิธีปลูกสิบอกวิธีปลูกให้ปลูกเให้ปลูกเป็นงจบาว่นี่เอาสตั้งลงบนบ้านเดี๋ยวตั้งลงเอียงแค่น้อยเอียงบ่อยตั้งเสื่อมแบบนี้ได้ลองตั้งเสื่อมแบบนี้เอียงเอียงสัมนทธิ์เออเอียงสัมฤทธิ์แค่น้อยเออ เลยก็พังไม่ต้องพังเลิกพังซัมถั่วมันเงามันนี่นี่พังมันซําดินถั่วตัวนี้นะถั่วเงามันบ่ยถั่วหมกผ้าก็ได้ทุ่มประมาณนี้ทุ่มหมดประมาณนี้แล้วก็พ่อชีพูกยุ่งางไรนี่ล้างบ้านมีสวนบอกมีสวนปลูกคุ้มๆไปเลยปลูกเสพุ่นน้ำเื่อไปปลูกดีซื่อปลูกเสพุ่นน้ำเล่ยุ่นแถวขอบมัว เลือกอันเบียร์ยังไงมงามได้มาหายมีถุงเงาใหญ่เอาเลือกมาเพิ่งคลั่กเนี่ยถุงเหล่ายังไงไม่พอต้องดำบไม่พอสักรับครับมันน้ำโชว์ของเขาโอ้ยน้ำขอตอนนี้น้องหยอดเล่ากำลังอ,อันเบียร์ฟ้าใบใบเรียบร้อยเอาไบใส่เลยยังข้าวพดน้นำน้ำเด้อะถึงสีบูปูปกะพดนำ้ำใบเพิ่นกันยังบ่ทัน เพื่อนยังบอกท่านอูจักว่าชิบูกใส่ mm. เพื่อนต้องทาเพอเพื่อนมากกว่าเพื่อนจังชบปบูกเพื mm. ่อนวะคือเพื่อยบอกกันแล้ววิธีปลูกอะ mm. ปลูกนั้นแล้วแต่ว่าค,ค,ว mm. คุดคุ้มลงเลิกเติมเด้วยก่อนชิบูกคุดคุ้มลงเลิกเติบประมาณแค่หนึ่งหรือสองหนึ่งก็ได้แล้วจังจังพังลงบัพังลงบัพังลง,ง,ลงเลิกตามคุ้มได้ คุดไปว่าถ้าพ่นดินนะนะคุณดลุงเลือกแล้วพุ่นลงเหมือนดินลลปงผสมกันกับดินแล้วพุ่นกับดินกผสมกันคุณดลุงเลือกเติอแล้วดินกับพุ่นลงงบดินนะเท่ากับตุลกภาวลงกับพังบุลเล็กปันได้ตาทเาบอกแล้วไม่ได้อกันโดนกับน้องหยอดกับปอบ่ได้บม่ได้บอกกันเทิงเลยเนาะเท่ากับ ่ม่วนเนาโผล่อะไรก็ม่วนเลยฝนมาดำหน้าซอ,อยอันช่วงดำหน้าฝนมาดำหน้าซอยอันอันปลาสนีปลาเลยฝนเกิดไปดำหน้าซอยปลาสนีปลาเา่ได้คอยไปเนะาะไ่คอยไปห้ากันโคว,วิดเขาเลยเขาผ้ากันแล้วก็ม่วนแล้วโคกันห้อยทงหน้าแต่พูแล้วโคกันอยู่มงงเงียบห้อยบอกเลยว่า พ่อกันอยู่ใช้ภาษาแตกอยู่หันพี่จ้างนางใหม่ตื่นบึ้ดกันบอกกอานองอยอดต,ตื่นะนะเฮ้ยโคกันครับทุ่งนองออนองหย่อนา่ะฮอข้าวลงเอ,อื่นพนนองอยอดปกติบาตุลกาเอื่นเอื่นพน่ะเอื่นเล่าหน่งเบาวอยอดแต่ว่าขัดเอื่นในกลองสิลงเอื่นมานองยอดบาตุลกาเอื่นเพิ่นเบาวยอดเด้ลงเอื่นมานองยอดตลอด เราเอิ่นได้ก็ได้เนาะเราก็ฮู้กันตลอดเราก็ฮู้กันอยู่ข้าศึกนั่นได้ก็ฮู้กันอยู่พ่อกคนนี้ก็ม้วนเราเล็กกำลังยอดบุษาวิชาอกแล้วเนี่ยฮะบุษาวิชาอีกแล้วบุาวชาอีสแยเถ้าเทียงมาน่ะนะบุษาวชาเท้าเทียงน่ะเออเทียงหน้าเจ้าน่ะเอ่อบุษาวายบอกอ่ชูวไปจอดบนบุษาวิชาซะไม่ได้คอไปคุยเก่าโอ้ยพอกำลังยอดนี่โคเรีอวบุษาวิาบดมือแล้วเนี่ โคกันนี่ม้วนแล้วนะกำนองยอดกำนองหยอดกำนองดำอีกขนองดำมาเนี่แห้งโคกันเบิดมือมักม้วนเอ <c oughs> ทีมงานเขากำนองตาดอีกบาตาดก็อยู่ผู้เดียวอยู่เทียงผู้เดียวเงาแท้ไม่ได้ไปหาเลนเบาตาดบอกอือเขาเล็กไปท้ากับผ้าเนี่มันท้ามันเปื่อนเน่เพื่อสิไปเพื่อสิมาเพื่อสิหอดดิอดืมขดิขดน้ำทาง <c oughs> ทางกล็ลำบากแน่ก็เลื่อนบริเวบาวต้านมาเนี่ยตันฟรีลื่นนะทางเปื่อนนะครับบริเวร์ห่างกผ่านน้ำน้ำทางไปทางมาบ้านอ่างอื่งก่อนเด้อบาทบ้านอ่างอื่งก่อน <c oughs> สบายดีปลาลุงหนึ่งทีน้องอื่ <c oughs> องสบายดีปลาลุงอะไรนะเพื่อนอายกล้องนะน้องอื่งเพื่อนอายบอตุนกะสบายดีปลาลุงแลนะ <c oughs> อ้าวกินยาแหละ กินแหละเออไอขนาดเลย <c oughs> กินยาตลอดน,นี่ขนาดนี้ที่เรื่อกินยากินข้าวกินยามันจังสีใคร <c oughs> แปะหมอ <c oughs> แปะหมอหรือ่อยัง <c oughs> กินยายังเพื่นกินยายังยาลุงปากไมา่หายเออต้อง ไปอันหาหมอนะ้ำกวดเบื้องว่าเป็นอะไรเป็นยังต้องปร,รึกษาแพย์นำะกิตยาอย่างบุถึงเลยนะันนชาวใครวัดเนี่ยมันอาการกินพุนตกตาพ้นมันจักไปตาพ้นล,ลายมันจบมันนี่เด็กหนอยพู่มตันทานมาลายไปตาพ้นมันจิมันยินแล้วมันกระจิกเป็นวัดเป็นไอ พญามันจะไปตากพนพุนใหม่เหมือนนั้นเราพุนตกใหม่เหมือนพนตกใหม่เหมือนพนตกใหม่ดอพุนตกกยังกะคันแข้งพนแล้วมันสีอันเป็นว่าเป็นไอเนาะด็กหน่อยผมตันทานบลายพญามัตากพนกินยามกับซีเซวาครับชีดีกครับบ้านก็บารนีเพราะว่าเข้ามาบ่พอนองดำทรัพไม่มาพอนองดำเขาปด้พอ เราติดเดินทางกลับบ้านเพราะว่าพ้นผ่าอากาศผู้เป็นใจมันคึมอยู่มันสิโตกเลยนี่คึมมันเม่ยนะมันคึมมันมือเนย<ป>เราติเดินทางกลับ,บานมาเนี่ยพรอัลคิปหนาสำหรับคลิปนี้ก็สิจูปเพลงสนี้รพี่น้องเนี่พรอัลคิปหนาฝากกดไลค์กดแชร์ครับซ่งซ่องต้นการหน้าแซงเในพี่น้องสบายดี